Aquarich Thailand สวัสดีครับ วันนี้ทาง Aquarich Thailand ขออนุญาตนำเสนอกิจกรรมดีๆ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ หลายคนที่ติดตามในช่องของ Aquarich Thailand นะครับ จะได้รู้กันว่า Aquarich Thailand นำเสนอกิจกรรมแอโรบิกหรือออกกำลังกายในน้ำมาตลอดเวลา แต่ ยังไม่เคยมีครั้งใดนะครับ ที่จะมาตีแผ่ เปิดเผย เปิดโปง ตื้นลึกหนาบางของกิจกรรมนี้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เราเห็นหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ออกกำลังกายกันอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ทุกคนก็ป่วย มีปัญหาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมัน ข้อเข่าเสื่อม กล้ามเนื้ออ่อนแรง น้ำหนักตัวเกิน หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็สโตรกนะครับ หลายๆคนเกิดความสงสัยว่าออกกำลังกายในน้ำ จะช่วยอะไรได้ ท่าทางการออกกำลังกายในน้ำไม่ได้มีอะไรที่พิเศษ แต่ทุกครั้งที่เรามาออกกำลังกายในน้ำ เรามาเคลื่อนไหวในน้ำ เราจะ รู้สึกพิเศษทุกครั้งเลย เพราะว่าน้ำนี่จะช่วยพยุงและก็เพิ่มแรงต้าน ทำให้ ร่างกายของเรานั้นทำงาน ด้วยความปลอดภัย ทั้ง ประหยัดเวลา แล้วก็ ทำให้เราได้สุขภาพดีในเวลา 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองถอดรหัสกันเลยนะครับ จากท่าทางว่าแต่ละท่านั้นได้ประโยชน์อะไรบ้าง จากคลิปนี้นะครับที่ท่านผู้ชมได้ดูณเวลานี้คือท่าสกี ท่าสกีนี่จะได้ ข้อต่อนะครับ หัวไหล่สะโพกข้อเท้าข้อเข่านะครับ ท่านี้นะครับ กล้ามเนื้อนะครับ ลำตัวหน้าท้องและหลังทำงานเยอะมากเลยนะครับ ในท่านี้ ท่าต่อมานะครับคือในท่าทวิสนะครับที่เราเห็นอยู่ณเวลานี้เลยนะครับ ท่านี้จะรู้สึกว่าลำตัวจะต้องบิดนะครับ บิดลำตัวด้วย แล้วก็กล้ามเนื้อต้องทำงานเยอะ ข้อสำคัญ coordination จะดีมาก เห็นคุณพี่ผู้ชายท่านนี้ไหมครับ ท่านนี้เป็น stroke นะครับ เส้นเลือดสมองแตกออกกำลังกายมา ฟื้นฟูมา 1 ปี นี่เข้าไปที่ 2 แล้วครับ เข้ามาเข้าคลาสเพื่อที่จะมาสร้าง coordination คือความสัมพันธ์ของระบบประสาท กล้ามเนื้อขาแขนให้ทำงานในเวลาเดียวกัน ให้เกิดความชำนาญมากขึ้น ในท่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะยืนด้วยขาข้างเดียวหรือกระโดดด้วยขาเดียว อีกขาข้างหนึ่งเกี่ยวน้ำ ท่านี้จะฝึกการทรงตัว สังเกตไหมครับ คนที่เป็นสโตรกนะครับ พี่ผู้ชายนะครับ เขาจะทำได้ไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ เพราะว่าสมองสั่งงานไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่อันนี้เป็นการฝึกที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่เป็นสโตรกหรือ ในกลุ่มผู้สูงวัยที่ทรงตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนมาใหม่ๆเราจะรู้สึกว่ายาก แต่พอเราอยู่ต่อไปเราจะรู้สึกว่าง่าย การฝึกในน้ำนะครับ น้ำจะช่วยพยุงทำให้เราไม่เกิดอาการล้ม ถ้าเราฝึกบนบกนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเผลอล้มไปนะครับทำให้กระดูกหักแตกร้าวได้นะครับ พวกนี้นะครับ ข้อสำคัญกว่านั้นนะครับ น้ำนะครับ น้ำจะมีแรงดันนะครับทำให้กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ให้เลือดดำไหลกลับสู่หัวใจได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เลือดดำที่ไหลกลับสู่หัวใจได้เยอะขึ้นนั้นทำให้เพิ่มปริมาณเลือดแดงได้ โดยการที่พอเลือดดำกลับเยอะขึ้น ก็มีการฟอกเลือดดำให้กลายเป็นเลือดแดงได้มากขึ้น กล้ามเนื้อก็จะมีอาหารมารับประทานทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะบางคนเนี่ยที่มีอาการบวมตามแขนตามขานะครับ หรือขาบวมนะครับ ออกกำลังกายในน้ำเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ก็จะช่วยลดอาการบวมได้อย่างรวดเร็ว คนที่ทรงตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็น้ำเนี่ยครับจะช่วยพยุงและประคอง แล้วก็ช่วยขับเคลื่อนให้กับเรา ในท่านี้นะครับ ท่าลอยตัว อันนี้นะครับฝึกกันมานานพอสมควร แต่การทำท่านี้ได้กล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อแขนขาต้องแข็งแรงมากนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เรามาพบความรู้ในคลิปต่อไป ยังไงครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาทดลองได้ฟรี 2 ครั้ง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ Aquarich Thailand นะครับ ติดต่อได้ทางช่องทาง @mjc3249s.